ไปเถอะนะ
พี่จะอยู่เชียงของแล้วพี่จะอยู่กับใครพี่ไอวันพี่จะอยู่กับใคร
เออ
พี่จะอยู่กับใคร
พี่อยู่กับพ่อนะ
พี่ไอวัน พ่อเขาตายไปแล้วนะพี่ พี่จะอยู่ที่นี่คนเดียวพี่จะอยู่ได้ยังไงแล้วถ้าเกิดว่าไอ้พวกเชียงของมาจับตัวพี่ได้ มันจะไว้ชีวิตพี่หรือเปล่า พี่ไปกับขวัญฟ้าเถอะนะพี่
เออ
นะพี่ไปเถอะพี่
ไปเถอะพี่อยู่ได้ ไปเถอะนะ
พี่ไอวัน ขวัญฟ้ารู้นะพี่ ที่พี่ไม่ยอมไปกับขวัญฟ้า ก็เพราะว่าขวัญฟ้าไม่ใช่น้องพี่ใช่ไหม ขวัญฟ้ารู้แล้วนะพี่ ว่าขวัญฟ้าไม่ใช่น้องพี่ นวลเขียนจดหมายมาบอกว่าสร้อยช้างสามเสียน มันเป็นสิ่งยืนยัน ว่าขวัญฟ้า เป็นสายเลือดของแผ่นดินลานาไทย ขวัญฟ้าเป็นเจ้า พี่ไอวัน ขวัญฟ้าเป็นเจ้าพี่ดีใจหรือเปล่า
เป็นเจ้า
ใช่พี่ ขวัญฟ้าเป็นเจ้า
เป็นเจ้า
พี่ไอวัน20 ปีที่ผ่านมา พี่ไอวันเลี้ยงขวัญฟ้า แล้วอดมื้อกินมื้อ อยู่กันอย่างลำบากมาโดยตลอด แต่ว่าตอนนี้ ขวัญฟ้ากำลังจะได้ไปเป็นเจ้า อยู่ที่แผ่นดินลานาไทย เราอยากจะได้อะไรเราก็จะได้แล้วนะพี่ พี่อยากกินอะไร พี่ก็จะได้กินทุกอย่างเลย แค่พี่ไปอยู่ลานาไทยกับขวัญฟ้า เราหนีไปด้วยกันตอนนี้นะพี่ ขวัญฟ้าทิ้งพี่อยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก เราไม่เคยแยกกันเลยพี่ ถ้าเราจะต้องไปอยู่กับคนละแผ่นดิน ขวัญฟ้าทำใจไม่ได้
ฟ้า
พี่ไปกับขวัญฟ้าแต่นะพี่ไอวัน
พี่ดีใจจังเลย
นะพี่
ขวัญฟ้าเป็นเจ้าเหรอ ขวัญฟ้าเป็นเจ้าเหรอ
ใช่พี่
ขวัญฟ้าเป็นเจ้า เจ้าแผ่นดินล้านนาไทย
พี่ไปกับขวัญฟ้านะพี่ นะ นวลก็รออยู่
ขวัญฟ้า
กลับไปหาหลานกลับไปหานวลกันนะพี่นะ
ฟังพี่ให้ดีนะ
นะพี่ไอวัน นะพี่
เราก็แค่อยู่ห่างกัน
ไม่
เราไม่ได้เลิกรักกัน
ไม่
เรายังเป็นพี่น้องกันตลอดชีวิต
ไม่
พี่น้องกันตลอดไป ขวัญฟ้า ขวัญฟ้าไปทำหน้าที่ของขวัญฟ้านะ ศพพ่อนะอยู่ที่แผ่นดินเชียงของ
พี่
ถ้าพี่ไอวันจะตาย พี่ไอวันก็ขอตายที่แผ่นดินเชียงของ
ไม่พี่ตายไม่ได้นะพี่
ขวัญฟ้า
ขวัญฟ้าจะไม่ยอมให้พี่ต้องเป็นอะไร
สัญญากับพี่นะ
พี่วันพี่ไปกับขวัญฟ้าเถอะ
ไปแล้วอย่ากลับมา ไปแล้วอย่ากลับมานะ
พี่
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ไม่
อย่าฆ่าคนเชียงของ ไปพ่อพัน
พี่ไปกับขวัญฟ้าเถอะพี่
รีบไป
เอาเฮ้
รีบไป
ไม่
รีบไป
ไม่
รีบไป
ไม่
รีบไป
อ้ายวันไม่ยอม
ปล่อยไปทำไม ข้ามันปล่อยมันไปทำไม ฮะ มึงมีสิทธิ์อะไร มีสิทธิ์อะไรปล่อยมันไป
เสด็จพ่อ ช้าก่อนนะเพคะ เสด็จพ่อคืนทำอะไรมันไปตอนนี้ ถึงฆ่ามันตายมันก็ตายเปล่า คนอย่างมันนะ มันไม่ได้มีความหมายต่อแผ่นดินเชียงของ แต่เสด็จพ่ออย่าลืมสิไหมคะ ว่ามันยังมีความหมายต่อพี่ขวัญฟ้า ไอ้วันมันจะเป็นกุญแจดอกสำคัญ ที่จะนำพาให้ผมจะได้พบเจอกับขวัญฟ้าอีกครั้งนะเพคะ
พ่อให้สัญญา
ช่วยผมด้วย
ว่าพ่อจะนำขวัญฟ้ากลับมาหาเจ้าให้ได้
สัญญานะเพคะ
จะเตรียมกองทัพ บุกเข้าสู่รอนนาไทย นำโดยไอ้วัน กูจะบดขยี้รอนนาไทย ให้อยู่ใต้อุ้งตีน
รับด้วยเก้าพี่
ไป
อานิจาน่าสงสารเจ้าอ้ายวันครับ ยอม